เจ้าของร้าน ทองก็จะ
อ่าอย่าง
ให้การเป็นประโยชน์ต่อ
อย่างครับคือตอนนี้อยู่ในชั้นของ
กำลังกำลังจะกำลังจะ
อ่ากำลังจะ
กำลังจะ
ซึ่งวันนี้ก็คือสังคมก็กำลังมาถามว่าแล้วร้านทองจะรับผิดชอบยังไงในกรณีที่เอาเขาไปขังเดือน
อืมไม่เกี่ยวกับร้านทองไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับร้านทอง เกี่ยวกับขบวนการสอบสวนกระบวนการยุติธรรม โอเคนะตอนนี้ก็ได้รับอิสรภาพแล้วติดใจอะไรใครบ้างไหมเออช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะเช่นติดใจตำรวจติดใจร้านทองติดใจใครก็ว่ามาผมจะเป็นคนฟังให้นะฮะ
ก็คือ การว่าติดติดใจใครไหมหนูก็ ไม่ได้ว่าติดใจเพราะว่าทุกคนทำตามหน้าที่
อืม
แต่ว่ายุติธรรมสำหรับหนูไหมหนูบอกไม่ยุติธรรมเพราะว่าจากการที่ตำรวจจับถูกหนูถูกจับเนี่ย
อืม
ทุกคำที่เขาสอบสวนทุกคำพูดที่หนูพูดหนูก็ว่าหนูพูดเป็นความจริง หนูให้ความจริงเขาทุกอย่างแต่บอกว่า มันยุติธรรมไหมหนูก็คิดว่ากับตัวหนูผู้หญิงทำมาหากินเช้ากินค่ำเลี้ยงลูกเนี่ยเงินสองร้อยบาทที่เขาที่หนูได้ค่าจ้างมาเนี่ย หนูก็คิดว่ามันมันมันโหดร้ายสำหรับหนูนะที่หนูต้องไปอยู่ในเรือนจำ
อืม อืม
หนึ่งเดือนเต็มๆหนูก็คิดว่า หนูมาวันนี้หนูได้อิสรภาพหนูได้ออกจากเรือนจำหนูดีใจค่ะแต่ถ้าไม่มีพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่า ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยหนูจะได้มี ได้ออกมาไหมวันนี้ ก็คือว่าตัวนี้หนูก็บอก
ก็บังเอิญเป็นเรื่องที่ทางชมรม
เหรอ
ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยเขารู้เรื่องของของหนูนะฮะ
หนู ทำคดีอยู่
แล้วก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็ทราบข้อเท็จจริงว่าหนูตกเป็นเหยื่อจริงๆซึ่งมันจะตรงกับหน้าที่ของเขานะฮะและส่วนการสอบสวนที่มันเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีเนี่ยตอนนี้ก็
ตรงตำรวจ เรื่องที่ วิน ก็ กำลังเขื่อน
มีแนวโน้มเป็นคุณกับหนูแต่ถ้าเมื่อไหร่นะฮะเมื่อไหร่มันไม่เป็นคุณเช่นการสอบสวนนี้ยังไม่ชอบนะฮะคนร้ายตัวจริงเนี่ยยังไม่ถูกจับกุมเดี๋ยวกองปราบจะเข้าไปช่วยดูแล แต่ขณะนี้เราเราเฝ้ามองอยู่เฉยๆกันนะฮะถ้าถ้าหนูได้รับความเป็นธรรมแล้วก็โอเคถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ยังไม่ได้กองปราบจะเข้าไปช่วยเหลือทันทีขอให้มั่นใจตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะ
ก็ อยากจะให้น้องทิพย์สุดาช่วยเล่าว่า ต้องไปทุกข์ทรมานอยู่ในเรือนจำอย่างไรบ้างนะครับ
ก็คือ วันแรกที่เข้าไปเรือนจำ วันแรกที่ที่เข้าไปอยู่อยู่ในสถานีตำรวจนะคะ ก็คิดว่าตัวเองนี้แบบสุดๆแล้วค่ะ ก็คือน้ำแทบน้ำแทบจะไม่ได้กินก็คือตกเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องหานั่นที่นี่คือ โดยที่เราว่าคิดว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์แต่เราไปโดนขังอยู่ใน กรงเล็กๆซึ่งพัดลมก็ไม่มีถึงแม้แต่อากาศหายใจหนูก็ยังไม่มีมีขันใบเดียว อาบน้ำก็ใช้ขันเอามือ สองข้าง แปรงฟันหรือว่าอะไรที่ญาตินำมาให้กว่าหนูจะหลุดออกจากโรงพัก ก็ใช้เวลาสองคืน กับอีกหนึ่งวันเต็มๆค่ะ แล้วพอไปขึ้นศาลเสร็จ ก็มีคิดว่าญาติจะไปประกันตัวได้เพราะว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะประกันตัวออกได้หนูก็คิดว่าโอเคคิดว่าตัวเองจะได้ออก แต่ผลลัพธ์ก็คือว่าคัดค้านการประกันตัวเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมคำนี้ที่หนูแบบสุดสุดๆในหัวใจแล้วน้ำตาตั้งแต่วันที่โดนจับจนวันที่ออก ก็ยังไหล ร้องไห้ทุกคืนค่ะ อยู่ในเรือนจำลำบากไหมสำหรับหนูสุดๆในชีวิตแล้ว พี่ๆสื่อมวลชนก็คือก็คงรู้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำผิดแต่โดนเขาว่าเป็นผู้ต้องหาเป็นภัยต่อสังคมเนี่ยมันเจ็บ แล้วก็คนคือเข้าไปในเรือนจำเนี่ยหนูต้องอยู่กับทุกคนค่ะ คดีทุกคดีที่อยู่ทั้งยาทั้งฆ่าคน ทั้งทุกอย่างหนูก็อยู่ใน จุดกลางของพวกเขา เวลานอนก็ได้ขดขาไม่ได้เหยียดไม่ได้สบายคือในคุกก็ไม่สบายแต่ขอแบบว่า คนป่วย เป็นสะเก็ดเงินเราต้องแบบว่าเวลานอน ตื่นเช้ามาเนี่ยในตัวในหัวในผมหนูเนี่ย ก็เป็นแบบ เขาเรียกผิวหนังที่เขาเกาหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือหล่นเต็มเราหมดขาว ก็คิดว่าอาทิตย์หนึ่งเต็มๆค่ะที่นอนอยู่กับผู้ป่วยคนนั้น แม้แต่จะกินก็แย่งกินค่ะ ไม่เคยคือแทบจะกินข้าวไม่ได้เลย
โอเคไหม ครับมีอะไรจะถามไหมฮะ
ฟ้องไหมครับ คิดจะฟ้องไหม
ตอนนี้ หนูยังไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะว่าหนูขออิสรภาพ ขอความเป็นธรรมว่าหนูเป็นคนบริสุทธิ์ เป็นคนที่บอกว่าถ้าเข้าไปในเรื่องอาชญากรรมหรือว่าเพราะว่าหนูเป็นวินมอเตอร์ไซค์ค่ะตอนนี้หนูไป ไปขับขี่สาธารณะหนูขาดซึ่งหนูไปต่อที่ขนส่งก็คือยังไม่ได้ยื่นใบที่ขนส่งเอามาแล้วเขาบอกให้เอาไปที่กรมตำรวจแห่งชาติหนูยังไม่ได้ยื่นค่ะถึงหนูยื่นในวันนั้นหนูก็คงจะไม่ผ่านเพราะว่ามันจะเป็นคดีของเราอยู่ หนูก็ขอแบบว่าหนูเป็นอิสระและเป็นคนบริสุทธิ์ในสังคมอย่างที่หนูตั้งใจว่า หนูคิดดีทำดีมาตลอด หนูอยากให้ทุกคนได้มองเห็นว่าผู้หญิงตัวคนเดียวเนี้ยเราเป็นผู้บริสุทธิ์และมีความยุติธรรมคิดว่าความยุติธรรมมีไหมหนูว่ามีค่ะเพราะว่าหนูคิดอยู่ในเรือนจำตลอดว่าหนูจะไม่ได้ออก แต่ถ้าวันไหนที่ที่หนูได้ออกหนูจะพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าความยุติธรรมมีสำหรับคนบริสุทธิ์เพราะว่ามันมีอีกหลายคนที่อยู่ข้างใน ที่เขาบริสุทธิ์เหมือนอย่างหนูแต่ก็ไม่มีใครที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยหนึ่งฐานะยากจนไม่มีหนทางที่จะ ออกมาได้ ต้องรอวันเวลาค่ะ
ใบขับขี่ขาดไปกี่วัน
ที่หนูทำหนูยื่น ช่วงที่หนูถูกจับก็ ช่วงเมษาน่าจะขาดช่วงมีนาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฝากรองเต้นะช่วยดูให้เรื่องมันเร็วขึ้นนะการขอใบอนุญาต
ค่ะขอบคุณ
อีกอันหนึ่งผมถามนโยบายของในชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยมีนโยบายที่จะ เอ่อในการที่จะเยียวยาด้วยการฟ้องกลับไหมนโยบายชมรมเนี่ย
มีครับสำหรับบางเคสนะครับที่เรามีการฟ้องกลับ
อ่าผมก็อยากจะให้ทางนี้ช่วยดูเพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่ากระทำแค่ฝั่งเดียวนะเหยื่อที่ถูกกระทำการแล้วเนี่ยก็หายเข้าฝั่งไปนะปัญหาหายเข้าไปเฉยๆมันไม่มีการตอบโต้ที่สะสมและเป็นตัวอย่างให้สังคมได้เห็นว่าขณะนี้คุณโดยทำอะไรที่มัน
มี ของชมรม
ลำพังอำเภอใจไม่ได้นะมันจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่กระทำและผลของการทำเนี่ยมันต้องถูก
วันนี้
ตอบแทนตามสาธารณูรูปของเขานะฮะ
คือจริงๆวันนี้ทางชมรมนะครับก็ได้เตรียมทีมทนายไว้ฟ้องกลับ ให้กับน้องทิพย์สุดาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านทอง อันนี้เรายืนยันเลยว่าคุณต้องรับผิดชอบเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่คนร้าย ตัวพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับเรากำลังอยู่ในการพิจารณาของเราอยู่ว่าจะดำเนินการฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่ นะครับถ้าเข้าเราก็จะฟ้องแต่ถ้าไม่เข้าเราก็จะดูว่า เขาให้ความเป็นธรรมกับน้องทิพย์สุดาแค่ไหนแต่ณขณะนี้ ที่แน่ๆคือเรายืนยันว่าเราจะฟ้องร้านทองห้างทองแม่คำปันแน่นอน
ก็สามารถฟ้องแพ่งได้ด้วยนะผมว่าเขาเสียอิสรภาพไปเนี่ยสามารถจะฟ้องแพ่งได้ด้วยนะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่น้องเขาท้องสามเดือนเนี่ยถ้าเกิดแท้งในเรือนจำเนี่ยใครจะรับผิดชอบครับผมถาม ถ้าน้องเขาไปแท้งในเรือนจำเนี่ย
บางทีมันไม่ค่อยจริงไม่ได้แท้งไงแต่ว่าการที่เขา
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าแท้ง
ที่แน่ๆคือเขาเสียอิสรภาพไปอ่ะอันนี้แน่ๆแน่
หนึ่งเดือนเอง
แน่
กระบวนการสอบสวนนะครับยังห่างไกล กับความเป็นจริงว่าน้องเขาไปร่วม ในการกระทำผิดแล้วก็มีส่วนรู้เห็นในการกระทำความผิดครั้งนี้ มันเห็นได้อย่างชัดเจน
แล้วในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อหลังจากนี้ไป
เขาก็ต้องไปสอบสวนหาเจ้าของเช็คก่อนให้ได้ก่อนครับว่าเจ้าของเช็คอ่ะเป็นใครชื่ออะไรแล้วก็จับมาได้ถ้าจับมาได้แล้วเขาขยายผลบอกว่าเขามีหลักฐานยืนยันว่าน้องทิพย์สุดาเป็นส่วนร่วมทางเราก็ยินดีที่จะน้องทิพย์สุดาไปมอบตัวทันทีเหมือนกันถ้าเขามีหลักฐานยืนยันอย่างนั้น
รู้สึกแล้วก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาสอบสวนใหม่
ต้องสอบสวนใหม่ตามกฎหมาย
คือคดีเนี่ย ทางชมรมมาปรึกษาตำรวจกองปราบนะแต่ยังไม่ on duty ตำรวจกองปราบเลยแต่เราคอยมองปัญหาอยู่ว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาที่กองปราบจะเข้าไปนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเป็นเรื่องแต่เรามองอยู่นะ
คดีนี้เขาจับจับแล้วกี่คนเขาออกมาจับสองคน
ออกมาจับสองคนแต่จับคนเดียว
แต่จับคนเดียวอีกอีกคนหนึ่งไม่ได้จับเพราะอะไร
คนที่เกี่ยวข้องน่าจะมีสามคนรวมทั้งทิพย์สุดาด้วย
ที่ ที่ไปรับทองคนที่ไปรับทองเขาไม่ได้จับ เพราะอะไรเพราะหนีเพราะหนีหรืออะไร
เจ้าของเช็คก็ยังไม่จับ อ่าเขาอ้างว่ายังไม่รู้ชื่อนาม
ยังไม่สิ้น
คือทองก็ไปกับไอ้
ทองก็ไปกับคนนั้นแหละแล้วก็เจ้าของเช็คก็ไม่ก็ยังไม่ออกหมายจับ
แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยที่ดูแล้วบอกว่ายังจะเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าที่เขาคัดค้านการประกันตัวนี่ยังไม่เข้ายังไม่เข้าข่ายเหรอ
คือทางเรากำลังมองอยู่ว่าณขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวน ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็ต้องให้โอกาสพนักงานสอบสวนไปรวบรวมพยานหลักฐานใหม่เพราะถ้าเราไปตัดเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับไปทำลายหลักฐานไม่ให้ตำรวจเข้าไปสาวถึงตัวผู้บงการได้เราก็เลยต้องให้โอกาสเขาอีกครั้ง ให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินการ อย่างรอบคอบอีกครั้ง
ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ที่เขาจะให้เงินวันละสองร้อยบาทตรงนี้ได้รับยังฮะ
ไม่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 เข้าหลักเกณฑ์
ไม่เข้าหลักเกณฑ์
ครับไม่เข้าหลักเกณฑ์เพราะว่าศาลยังไม่ได้มีการประทับรับฟ้อง
เอาว่าวันก่อนแถลงบอกว่าจะให้ความช่วยเหลือนี่ก็ต้องไปแก้ข่าวนะว่าไม่ได้ให้ตังค์นะ
นะโอเคขอบคุณ